เกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นนะคะภายในห้องพักแห่งหนึ่งใจกลางกรุงมอสโกของรัสเซียค่ะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2คนบาดเจ็บอีกกว่า6รายค่ะ สื่อท้องถิ่นในรัสเซียรายงานว่าเกิดเหตุการณ์แก๊สระเบิดค่ะในอาคารที่พักอาศัยแห่งหนึ่งในกรุงมอสโกของรัสเซียก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นตามมาโดยมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2รายบาดเจ็บอีก6คนในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วยมากกว่า1คนค่ะ อาคารที่เกิดเหตุนะคะเป็นอพาร์ตเมนต์หลายชั้นโดยแรงระเบิดทำให้อาคารบางส่วนพังถล่มลงมามีห้องพักอย่างน้อย2ห้องที่ถูกเพลิงไหม้เผาทำลายพังเสียหายขณะที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์เผยตรงกันค่ะว่าได้ยินเสียงระเบิดดังกึกก้องราวกับเสียงฟ้าผ่า ขณะที่กระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินของรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน Telegram ว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็รีบเข้าไปควบคุมสถานการณ์ในทันทีสามารถควบคุมเพลิงไหม้เอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วส่วนสาเหตุของการระเบิดค่ะยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดแม้ว่าทางสื่อท้องถิ่นจะรายงานว่าเป็นเหตุแก๊สระเบิดแล้วก็ตามค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางการจับตาสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครน เพราะว่าในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ครับจะมีการจัดพิธีสวนสนามวันแห่งชัยชนะของรัสเซียครบรอบ 80 ปี ซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินระบุว่าจะให้หยุดยิง 3 วันในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งก็จะมีผู้นำจากหลายประเทศเข้าร่วมด้วยครับล่าสุดนะครับทำเนียบรัฐบาลรัสเซียออกแถลงการผ่านเทเลแกรมว่าประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงจะเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการด้วยครับในช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 พฤษภาคมนี้เพื่อเข้าร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันแห่งชัยชนะ โดยในการพบกันครั้งนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะหารือกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเกี่ยวกับการพัฒนาความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศรวมถึงลงนามในข้อตกลงหลายฉบับครับ
นอกจากประธานาธิบดีสีแล้วคาดว่าผู้นำโลกคนอื่นๆก็จะเดินทางมาร่วมงานเฉลิมฉลองด้วยนะคะรวมถึงประธานาธิบดีบราซิลและเซอร์เบียและนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียด้วยค่ะ สำนักข่าวของรัฐบาลรัสเซียได้อ้างคำพูดของปูตินในภาพยนตร์สารคดีเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีนับตั้งแต่เขาเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีโดยปูตินกล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนนั้นเป็นความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริงและอย่างรากลึกเพราะประโยชน์ของสองชาตินั้นสอดคล้องกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ